อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ผีแดงผงะไก่ตั้งค่าหัวแฮร์รี่เคนงวดเดียวห้ามผ่อน100 ล้านปอนด์ราคาเดียวจบ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ปิดหนทางของแฮร์รี่เคนในการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อตั้งราคาแบบไม่ให้ทีมอื่นได้ลุ้น100 ล้านปอนด์ขาดตัวและต้องจ่ายงวดเดียวเท่านั้นทำเอาแมนยูไนเต็ดที่ต้องการเสริมหัวหอกถอยแทบไม่ทัน เดอะเทเลกราฟสื่อดังแดนผู้ดีรายงานข่าวว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมรับข้อเสนอปล่อยแฮร์รี่เคนดาวยิงคนสำคัญก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอไม่น้อยกว่า100 ล้านปอนด์หรือ 4,169 ล้านบาทและต้องเป็นการจ่ายงวดเดียวเท่านั้นไม่มีการผ่อนหรือใช้เงื่อนไข add-on ในสัญญาแต่อย่างใด ดาวเตะวัย 29 เหลือสัญญาในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมจนถึงปี 2024 แต่เดนเนล เลวีประธานสโมสรยืนยันชัดเจนไม่ต้องการขายหัวหอกคนสำคัญออกไปโดยเฉพาะกับคู่แข่งร่วมลีกซึ่งไก่เดือยทองยังมั่นใจอีกว่าไม่เพียงแต่จะรั้งเขาไว้อยู่กับทีมต่อไปในซัมเมอร์นี้ได้แต่ยังจะขยายสัญญาปัจจุบันของเขาออกไปอีกด้วย ทั้งนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ดูเหมือนจะเลื่อนออกไปจนถึงช่วงปิดฤดูกาลโดยแฮร์รี่เคนน่าจะรอดูว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้าหลังคอนเต้เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนหมดสัญญาและจะโบกมือลาอย่างแน่นอนเพราะเพิ่งออกมาตำหนินักเตะผ่านสื่ออย่างไม่ไว้หน้าสร้างรอยร้าวให้เกิดขึ้นภายในทีม ก่อนหน้านี้ในปี 2021 สเปอร์เคยบอกปัดข้อเสนอ 75 ล้านปอนด์หรือ 3,144 ล้านบาทจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ขอซื้อแฮร์รี่เคนและเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น100 ล้านปอนด์ทำเอาเรือใบสีฟ้าต้องล้มเลิกดีลนี้ ขณะที่ในปีนี้คู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวให้ความสนใจเช่นกันโดยเอริกเทนฮากได้วางหัวหอกจอมเก๋าไว้เป็นอันดับต้นๆของรายชื่อเสริมทัพสู้ศึกในซีซั่นหน้า แต่จากรายงานล่าสุดนายใหญ่ชาวดัตช์คงจะต้องเปลี่ยนไปยังเป้าหมายอื่นอย่างนายของวิกเตอร์โอซิเมนศูนย์หน้านาโปลีที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและเบนจามินเซสโก้กองหน้าของเรดบูลซาบวกเพราะคงสู้ราคาไม่ไหวเช่นเดียวกับไบเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนอย่างใกล้ชิดก็คงต้องถอยออกมาเหมือนกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคารุมิโตมะอย่างชัดเจนหลังมีรายงานว่าได้ส่งแมวมองจับตาผลงานอย่างใกล้ชิด ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นทำผลงานยอดเยี่ยมให้กับไบรตันและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงในซีซั่นนี้แถมมีส่วนช่วยสโมสรมีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปรวมถึงเข้ารอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพ ก่อนหน้านี้เดอะซันรายงานว่าปีศาจแดงสนใจมิโตมะอย่างมากและมีแนวโน้มเข้าหานักเตะในช่วงตลาดหน้าร้อน ล่าสุดเดลิเมลเผยความคืบหน้าว่าแมนยูไนเต็ดได้ส่งทีมมามองไปจับตาดูผลงานมิโตมะอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งรายงานที่ส่งกลับไปสโมสรสร้างความพอใจอย่างมาก ทั้งนี้มิโตมะเตรียมนำไบรตันปะทะปีศาจแดงในรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพณสนามเวมบลีย์ปลายเดือนหน้า ซึ่งจะเป็นเกมที่เทนฮากได้ชมผลงานนักเตะอย่างเต็มตา มิโตมะย้ายจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปร่วมทีมไบรตันเมื่อปี 2021 ด้วยค่าตัวเพียง 2.7 ล้านปอนด์ มิโตมะพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นหนึ่งในขุมกำลังหลักของโรเบโตเดอแซบี้ ซึ่งในซีซั่นนี้ลงเล่นไปแล้ว 27 นัด ซัดไป 9 ประตูกับ 6 แอสซิสต์และมีสัญญาไปจนถึงกลางปี 2025 นิวคาสเซิลเตรียมขยับหาสกอตต์แม็กโทเมเนในช่วงหน้าร้อนนี้ตามรายงานจากเทเลกราฟ สัญญาของแม็กโทเมเนกับแมนยูไนเต็ดมีอยู่ถึงกลางปี 2025 โดยผลงานในฤดูกาลนี้ลงสนาม 32 นัด ทำไป 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นตัวสำรอง ล่าสุดเทเลกราฟเผยสาริกาดงสนใจมิดฟิลด์วัย 26 พร้อมดำเนินการติดต่อแมนยูไนเต็ดเพื่อสอบถามรายละเอียดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมช่วงจบฤดูกาล ที่ผ่านมามีรายงานต่อเนื่องว่าแม็กโทเมเน่เป็นหนึ่งในผู้เล่นปีศาจแดง พร้อมจะขายทอดตลาดเพื่อนำเงินเข้าสโมสร บวกกับเดอะแม็กพายเคยเป็นข่าวตั้งแต่เดือนมกราและตอนนี้ก็ถูกโยงเข้าหานักเตะอีกครั้ง สื่ออังกฤษอย่างเดอะเทเลกราฟมองว่าเป็นไปได้สูงมากที่เอ็ดดี้ฮาวจะส่งเรื่องให้ทีมงานซื้อขายดำเนินการเจรจาดึงตัวมิดฟิลด์ชาวสกอตแลนด์มาใช้งานในอนาคต ฮาวดูจะชื่นชอบในส่วนของพละกำลังและรูปร่างสูงใหญ่ของนักเตะที่เป็นไปตามรูปแบบของกุนซือรายนี้ บวกกับอนาคตที่ไม่แน่นอนจากการลงสนามที่น้อยลง อาจทำให้แม็กโทมิเน่พร้อมหาต้นสังกัดใหม่เร็วๆนี้